สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักหอสมุดมจธของเรานะคะ จะมาอธิบายถึงวิธีการเปิดมาตรฐานอุตสาหกรรม ASTM นะคะ ในมาตรฐานอุตสาหกรรม ASTM ที่เรามีเนี่ย มันจะให้บริการอยู่ที่ชั้น สี่ นะคะ ตู้ เก้าสิบเก้า สำหรับมาตรฐานอุตสาหกรรม ASTM เนี่ยเป็นมาตรฐานของอเมริกาค่ะ วิธีการหามีดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยเมื่อผู้ใช้บริการเดินมาถึงที่ชั้นหนังสือของเรานะคะ ก็สามารถที่จะดูวิธีการสืบค้นเป็นแบบ คิว อาร์ code ในนี้ก็ได้นะคะ ถ้าสแกนเข้าไปเราก็จะเห็นเป็นคู่มือ ASTM ของเรานะคะเอ่อส่วนหนึ่งก็จะได้รับบริจาคมาอภิอภินันทนาการมาจากอาจารย์นะคะ แล้วก็บอกรับเองด้วย ซึ่งเราจะมีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่สาม จนไปถึงปี สองพันแปด เลยค่ะ แต่จะไม่มีครบทุกคอลเลกชันในทุกเล่มนะคะ ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่เนี่ยมาหาก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ แบบแรกก็คือให้ตัวเลขมา แบบที่สองก็คือให้ชื่อเรื่องมา เราขอยกตัวอย่างเป็นแบบแรกก่อนละกันนะคะ ในกรณีที่ผู้ใช้บริการได้แค่เลขมาแบบนี้ อ่า มาหาเลข เอฟ หนึ่งสี่เจ็ดขีดแปดเจ็ด ซึ่งอาจจะหาในคอลเลกชันของปี เก้าเจ็ด นะคะ เราก็จะต้องเริ่มจากเล่มที่เป็น Index ก่อน ในปี เก้าเจ็ด เนี่ยก็จะมีไล่ไปตั้งแต่เลขน้อยไปจนถึงเลขมากนะคะ ถ้าเป็นเล่ม Index เนี่ยจะเป็นเลข ศูนย์ศูนย์ ก็คือเล่มแรก แบบนี้นะคะ หน้าปกก็จะเป็น Annual Book of ASTM Standard เล่ม Index Section ศูนย์ศูนย์ นะคะ แล้วก็มาเปิดหาเลข เอฟ หนึ่งสี่เจ็ดขีดแปดเจ็ด กันนะคะ หนังสือเนี่ยจะแบ่งอยู่เป็นสองส่วนนะคะ ก็คือส่วนแรกที่เป็นส่วนของเนื้อเรื่องเกี่ยวกับแต่ละ subject ชื่อเรื่องนะคะ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ไล่เป็นเลข ซึ่งส่วนที่ไล่เป็นเลขเนี่ยค่ะจะอยู่ด้านหลัง เอฟ หนึ่งสี่เจ็ดขีดแปดเจ็ด นะคะ ก็จะปรากฏอยู่บรรทัดนี้ มันก็จะไล่ตั้งแต่ F แรกมาจนถึง F หนึ่งสี่เจ็ดขีดแปดเจ็ด วงเล็บปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นี่ก็คือเป็นฉบับที่ re-approve นะคะ ชื่อเรื่องว่า Test Method for Flexibility of Non-Metallic Gasket Material อยู่ที่เล่ม ศูนย์เก้าจุดศูนย์สอง อย่างนี้นะคะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราก็จะต้องมาที่ชั้นบริการหนังสือ แล้วดูเลข section ที่ ศูนย์เก้าจุดศูนย์สอง แบบนี้นะคะ พอมาที่เลข ศูนย์เก้าจุดศูนย์สอง ในเล่มนี้เนี่ย อ่า เราก็ดู section เป็น section เก้า เรื่อง rubber นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง rubber เนี่ย โดยที่เราเริ่มจากดูหน้าสารบัญก่อนว่ามีเลข F หนึ่งสี่เจ็ดจุดขีดแปดเจ็ดชัวร์ไหมนะคะ ซึ่งในหนังสือเนี่ยก็จะบอกไว้ว่ามีอยู่นะคะ F หนึ่งสี่เจ็ดขีดแปดเจ็ด Test Method for Flexibility of Non-Metallic Gasket Material นะคะ แล้วเราก็มาเปิดหาในตัวเล่มอีกที อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะได้ข้อมูลของมาตรฐานอุตสาหกรรมในเรื่องนี้นะคะว่า เอ่อ เกี่ยวกับเรื่อง non-metallic gas gasket เนี่ย จะต้องมี specimen หรือว่า condition ที่เท่าไหร่ temperature of test อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องตามหามาตรฐานอุตสาหกรรม ASTM กัน ก็คือในกรณีที่เราได้ subject มาแล้วนะคะ ในลักษณะนี้ แต่เรื่องจริงเวลาที่ได้มาเนี่ยค่ะ ก็อาจจะแค่คำว่า non-metallic gasket material นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เล่มที่เราจะต้องเริ่มต้นหา ก็จะต้องเริ่มต้นจากหาเล่มที่เป็น index ก่อนนะคะ ในลักษณะของเล่มที่เป็น index เนี่ย เราก็ต้องจับคำที่มันมีความหมายนะคะ เช่น flexibility of non-metallic gasket material เราลองเอาตัว material เนี่ยค่ะมาหา นั่นก็คือ gasket นั่นเองนี่นะคะ ตัว gasket เนี่ยมันก็จะมีหลายตัวอยู่ด้วยกัน แต่สิ่งที่เราจะใช้ก็คือ flexibility of non-metallic gasket material test method for เรื่องนี้นะคะ มันก็จะบอกว่าอยู่ใน F หนึ่งสี่เจ็ด เล่มที่ ศูนย์เก้าจุดศูนย์สอง section เดิมค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็ไปหาที่ชั้นบริการหนังสือ หาเลขเล่มเล่มที่เป็น ศูนย์เก้าจุดศูนย์สอง แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปหาที่ content เหมือนเดิม อ่า เอฟ หนึ่งสี่เจ็ดขีดแปดเจ็ด นะคะ ชื่อเรื่องนี้ อ่า เป็นตัวยืนยันว่าอยู่ในเล่มนี้นะ นี่ค่ะ ข้อมูลมาตรฐานอุตสาหกรรมก็จะได้มา นอกจากนี้นะคะ มาตรฐาน ASTM ที่เรามีเป็นหนังสือให้บริการแล้วเนี่ย เราก็มีเป็นฐานข้อมูลด้วยนะคะ ผู้ใช้บริการสามารถสืบค้นได้ที่หน้าเว็บห้องสมุดนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ลิบ ดอท เค เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็เข้าที่เมนู Research Support นะคะ แล้วก็เข้าที่ Online Database นะคะ แล้วก็เลือกที่ฐานข้อมูล ASTM ได้เลยค่ะ มันก็จะมีปีที่ใหม่กว่า หรือไม่งั้นอยากจะดูปีเก่าๆก็มาดูที่เล่มจริงที่ชั้นบริการของเราได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ